สวัสดีครับพี่น้องชาวตาคลีครับ เราก็แนะนำเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง ที่เราจะพา สู่ ช่องแคครับ คือสายคันคลอง ตอนนี้เราเริ่มต้นจากสะพานหนองเจ๊กหลีนะครับ สู่ เราจะเข้าทางวัดช่องแคครับไปครับ อยากให้มาสัมผัสกันเอง อันนี้รถทีมงานเราครับหนึ่งคัน ที่จะพาท่านไปสู่ ช่องแค เราจะพาไปดู ขังคาวครับ ที่ วัดเขาวง
Okay.
นี่ก็เป็นท้องนาครับ เขียวขจีตอนนี้กำลังเริ่มปลูกข้าวครับ เริ่มปลูกข้าวกันแล้ว ชาวนาเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ชมสองทางไปเรื่อยๆนะครับ ความสวยงามของ บ้านของเรา เส้นทางนี้ก็ผ่านวัดอีกหนึ่งวัดกันก่อนถึง บ้านดงครับ วัดศรีสำราญนะครับ ที่เราเรียกกันบ้านดงบ้านดงครับ วันนี้เราจะเข้าสู่ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี ทางเส้นนี้ก็ดีเป็นบางช่วงครับ บางช่วงก็เรียบ บางช่วงก็หลุม เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บ้านสะพานสองครับ ของตำบลพรหมนิมิตร สองข้างทางดอกแดงๆนั่นก็คือ ดอกหางนกยูงครับช่วงนี้กำลังแดงมาก สวยงาม นี่ครับ ดอกแดงๆเนี่ย ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆครับ สวยงาม ธรรมชาติของบ้านเรา อยากให้พี่น้องชาวตาคลีเข้ามา สัมผัสเองครับก็ของจริงอ่ะ สวยขนาดไหน ธรรมชาติของบ้านเรา เราจะเข้าสู่บ้านคลองแปดครับแล้วสะพานข้างหน้าคือทางเข้าช่องแคผ่านวัด ช่องแคครับ เข้าอำเภอช่องแคเข้าเข้าตำบลช่องแคครับแล้วก็ผ่านวัดช่องแคด้วย สองข้างทางครับ แล้วก็สองริมสองฝั่งคลอง ก็มีลิงด้วยครับวันนี้ เนี่ยกำลังข้ามครับ ซื้อหาเลี้ยงลิงบ้างก็ได้ครับที่ เข้ามาสักการะได้นะครับหลวงพ่อพรหม ลิงครับลิง ลิงวัดช่องแคครับ แล้วก็นี่โรงเรียนช่องแค โรงเรียนวัดช่องแคครับ ระยะทางไม่ห่างจากสถานีรถไฟช่องแคครับ มาได้ครับ หน้าทางข้ามทางรถไฟแล้วนะครับ ดูซ้ายดูขวานิดนึง รถไฟไม่มาก็ข้ามครับ
Okay.
ทางด้านนี้ครับสถานีช่องแค นี่ครับจะออกแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวไปทาง โรงปูนครับถ้าทางอย่างนี้ก็ออกสายเอเชียตากฟ้าอะไรได้ครับ อันนี้ก็เป็นวัดอำเภอวันครับ มีคลิปหนึ่งเราพาท่านมาถึงนี่นะครับ โดยใช้เส้นทาง ลงปูนซีเมนต์ครับ มาถึงจุดจุดนี้มีหนึ่งคลิปครับ ติดตามชมกันได้ ที่ข้าวโพดกำลังขึ้นครับ เป็นข้าวโพดหวานครับ ที่ล้อมรั้วนี่ก็คือป้องกันลิงครับป้องกันลิงของวัดเขาวงเนี่ยครับ เนี่ยวัดเขาวงครับลิงเยอะมาก แล้วก็ซนมากครับ พี่น้องเกษตรกรถึงขั้นต้องล้อมรั้วแล้วก็นั่งเฝ้ากันเลยครับ ไม่เฝ้าหมดแน่ อันนี้วัดเขาวง ด้านหน้าคือจุดหมายที่เราจะมาดูนะครับ คือ
แต่วันนี้ข้างคาวไม่ออก
ขังคาวครับ
ออกไม่ออกดึก
นี่ครับจุดนี้ที่เรา จะมาดูว่าขังคาวมีหรือเปล่า หรือ โชคไม่ดี ออกดึกเราก็
มีสลิงอยู่
ไม่ทันอยู่
มีสลิงอะไรเงี้ยถามคนแถวนี้ได้บริเวณนี้ได้ แต่ปกติถ้าหน้าแล้งอ่ะ ห้าโมงมันก็ออกแล้วเพราะมันต้องหากินไกลอันนี้หน้าฝน ไม่รู้ว่ามันจะออกไวหรือเปล่า
ต้องเดินเข้าไปในเขาน่ะ หาถ้
ไม่ยืนดูตรงนี้ข้างคาวมันจะออกนี่แล้วก็บินข้ามไปทางข้างคาวเป็นละ
ำอ๋อมันจะบิน
อ่าเป็นสายเป็นล้านล้านตัวเป็นเป็นหลายล้านตัวเลยนะ ข้างคาวเล็กนั่นคือสายสลิงที่ว่าเขาห้อยบินที่ข้าวลงมา
เราก็ไปถาม
เราไปสอบถามเขาได้เพราะว่าคนที่เขาดูแลไอ้ถ้ำนี้อยู่ค้างคาวไม่มีไปไหนเพราะว่านี้เป็นถ้ำที่ใหญ่มาก ช่วงห้าโมงก็ออกออกห้าโมงออกแล้ว เพราะไม่มีแถวบริเวณนี้ไม่มีอะไรกิน มันเป็นค้างคาวแมลงกินแมลงไม่ใช่ค้างคาวกินผลไม้ตัวมันจะเล็ก หลายล้านตัวค้างคาวในนี้เป็นถ้ำที่ใหญ่ ลุ่มโฉง เขาเรียกภูเขาซูซันเมืองไทย <laughs> คลิปหน้าเราจะพาไปดูลิงอีกที่หนึ่งนะครับผมจะพาไปดูลิงอีกที่หนึ่งครับซึ่งเป็นบริเวณนี้แหละ อ่าเขาเรียกว่าเขาทองลิงค่อนข้างจะอดอยาก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพา เข้าไปดูแล้วก็จะเอาผลไม้ไปเลี้ยงลิงด้วย จะหาแตงโมหาผลไม้ไปเลี้ยงลิงค่อนข้างจะอดอยากเป็นลิงที่อดอยาก ช่วงนี้อ่าลิงบริเวณนี้เขาก็มีภูเขาอะไรกินช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยอดเท่าไหร่ หา ยอดไม้หน่อไม้กินได้อะไรผลไม้ป่ามีพอมีอยู่บนเขา โดยเฉพาะอ่าพืชผลเกษตรกรที่ว่าเขาทำแล้วไม่ได้ป้องกัน เขาจะลุยแหลกเลยล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปอีกที่หนึ่งอีกแหล่งหนึ่งคือที่เขาเรียกว่าเขาทอง นะฮะอ่าเขาทองเขาทอง ครับผมขอฝากคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากช่อง ขับรถเที่ยวตาคีเมืองตาคีครับผม
นี้เราก็เฝ้าดูแล้วแต่ มาตอนนี้มันหกโมงครึ่งแล้วครับ ค้างคาวก็ยังไม่ออก แต่ฝนก็เริ่มตกแล้ว ทีมงานเปียกแน่นอนอีกวันหนึ่ง วันนี้ คงไม่ได้ดูแล้วครับ มันไม่น่าเสียดาย เดี๋ยวครั้งหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาใหม่ดีกว่า ฝากช่องเลยครับ ขับรถเที่ยวเมืองตาคลี ทำเพื่อพี่น้องชาวตาคลีทั้งหลายครับ เพื่อแล้วก็ที่ห่างไกลให้คิดถึงบ้านเรา ความสวยงามของบ้านเรา ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับ